ถ้าพูดถึงวันที่ 1 ที่สำคัญ คนส่วนใหญ่จะนึกถึงวันที่ 1 มกราคม ที่เป็นวันปีใหม่ของคนทั่วโลกก่อนเป็นอันดับแรก แต่ความเป็นจริงในประวัติศาสตร์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นในวันที่ 1 เยอะมาก วันนี้เราเลยรวบรวม 8 เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันที่ 1 ซึ่งมีหลายเหตุการณ์ที่เคยเป็นข่าวดังที่เราเห็นเนื้อหาแล้วอาจจะจำได้ แต่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันที่ 1 ครับ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1884 พจนานุกรมภาษาอังกฤษฉบับออกฟอร์ดฉบับแรกวางจำหน่าย จุดเริ่มต้นในการผลิตพจนานุกรมเกิดขึ้นเพราะสมาคมอักษรศาสตร์รู้สึกไม่พอใจกับพจนานุกรมภาษาอังกฤษที่มีอยู่ จนก่อตั้งคณะกรรมการศัพท์นอกทะเบียนขึ้น เพื่อทำพจนานุกรมฉบับใหม่ โดยมีสมาชิกหลักคือริชาร์ด เซนวิก เทรนส์ เฮอร์เบิร์ต โคเลบิช และเฟเดริก เฟอร์นิวัลเป้าหมายในการสร้างพจนานุกรมฉบับใหม่คือค้นหาคำศัพท์ที่ยังไม่มีและไม่ได้นิยามไว้ในพจนานุกรมในเวลานั้น โดยคณะกรรมการศัพท์นอกทะเบียนก็ทำงานกันอย่างหนัก จนสมาชิกหลักๆเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจนเหลือเพียงเฟเดริก เฟอร์นิวัลที่ดำรงตำแหน่งบรรณาธิการคนเดียว แต่ด้วยงานที่เยอะมากๆทำให้เฟเดริก เฟอร์นิวัลทนไม่ไหว ทิ้งงานแล้วขาดการติดต่อกับผู้ช่วยไป จนโครงการพจนานุกรมเริ่มแผ่วลงไปต่อมาในทศวรรษ 1870 เจมส์ มอเร่ได้ตอบรับข้อเสนอของเฟเดริก เฟอร์นิวัลแล้วขึ้นเป็นหัวหน้าบรรณาธิการแทน งานแรกของเขาก็คือการหาสำนักพิมพ์ที่จะพิมพ์พจนานุกรมออกมาเป็นเล่ม ซึ่งในตอนนั้นพจนานุกรมเป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก ทำให้มีสำนักพิมพ์ติดต่อมาขอสิทธิ์ในการตีพิมพ์หลายเจ้า ซึ่งมีสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดรวมอยู่ในนั้นด้วยในที่สุดหลังจากการต่อรองอยู่ 2 ปี เฟอร์นิวัลกับเมเร่และสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดก็ตกลงที่จะจัดพิมพ์พจนานุกรมด้วยกัน นอกจากนี้ออกฟอร์ดจะจ่ายเงินให้กับเมเร่เป็นเงินเดือนค่าบรรณาธิการจัดทำหนังสือ และคาดหวังว่าการจัดทำหนังสือจะเสร็จภายใน 10 ปีข้างหน้า จนพจนานุกรมฉบับแรกได้ตีพิมพ์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1884 โดยพจนานุกรมเล่มนี้มีชื่อเต็มว่าพจนานุกรมภาษาอังกฤษฉบับใหม่ อิงหลักการเชิงประวัติ จัดทำจากเอกสารที่รวบรวมโดยสมาคมอักษรศาสตร์เป็นหลัก มีเนื้อหา 352 หน้า เริ่มจาก A N และวางขายเพียง 4,000 เล่มเท่านั้น 2. 1 เมษายน ปี 1976 steve jobs และสตีฟ วอซเนียกร่วมกันก่อตั้งบริษัท Apple บริษัท Apple ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันมีชื่อเดิมว่าบริษัท Apple Computer ก่อตั้งจากผู้ริเริ่มทั้งสองคน คือ steve jobs และสตีฟ วอซเนียกทั้งคู่รู้จักกันในปี 1970 โดยไอเดียเริ่มต้นของพวกเขาคือการปฏิวัติธุรกิจคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะในยุค 70 โดยการนำเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่ประดิษฐ์จากโรงรถออกมาขายในชื่อ Apple One ภายหลังใน 1 ปีก็ได้ออก Apple II ที่ทำยอดจำหน่ายสูงสุดให้กับบริษัท แล้วยังเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งวงการไมโครคอมพิวเตอร์ และเป็นการสร้างมาตรฐานให้กับไมโครคอมพิวเตอร์ที่เกิดมาตามหลังทั้งหมด ก่อนทั้งคู่จะตัดสินใจก่อตั้งบริษัทแบบจริงจังในวันที่ 1 เมษายน ปี 1976 โดยใช้ชื่อว่าบริษัท Apple Computer ที่จะมุ่งเน้นในการขายคอมพิวเตอร์เป็นหลัก และชื่อนี้ก็ถูกใช้มากว่า 30 ปี แต่ภายหลังได้ตัดคำว่าคอมพิวเตอร์ออกในวันที่ 9 มกราคม ปี 2007 เหลือเพียงแค่คำว่า Apple เพื่อสะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบริษัทที่ขยายตัวไปในด้านอิเล็กทรอนิกส์มากกว่าคอมพิวเตอร์ ก่อนจะพัฒนาสินค้าลองผิดลองถูก ผ่านทั้งช่วงตกต่ำและรุ่งโรจน์จน iPhone iPad และสินค้าอื่นๆจากบริษัท Apple กลายเป็นที่ยอมรับและรู้จักไปทั่วโลก 3. 1 เมษายน พุทธศักราช 2432 ใช้การนับปีแบบรัตนโกสินทร์ศกเป็นปีแรก รศ.หรือชื่อเต็มรัตนโกสินทร์ศกเป็นศักราชที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งขึ้นพุทธศักราช 2432 โดยให้นับปีตามที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อปีพุทธศักราช 2325 ให้นับเป็นรศ.1 แม้ว่าเราจะมีการนับแบบรัตนโกสินทร์ศกกันมาอย่างยาวนานแต่ประเทศไทยเริ่มใช้อย่างจริงจังในราชการและทั่วไปในวันที่ 1 เมษายน รศ. 108 และยังกำหนดให้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยในตอนนั้น ก่อนที่เราจะเลิกใช้รัตนโกสินทร์ศกในรศ. 131 และมาใช้การนับปีแบบพุทธศักราชแทน แต่เราก็ยังคงวันที่ 1 เมษายนเป็นวันปีใหม่เหมือนเดิม จนถึงพุทธศักราช 2484 ยุคสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่เปลี่ยนวันปีใหม่ในไทยให้เป็นวันที่ 1 มกราคมตามสากลทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบันนี้ 4. 1 พฤษภาคม คศ. 1884 เกิดวันแรงงานครั้งแรกของโลก วันที่ 1 พฤษภาคมถือว่าเป็นวันแรงงานของทั่วโลก โดยจุดเริ่มต้นของวันแรงงานมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาในยุคอุตสาหกรรมที่คนทำงานควบคู่กับเครื่องจักร แต่เครื่องจักรไม่มีความรู้สึกเหมือนกับคนที่รู้สึกไม่เป็นธรรม เพราะทำงานโดยไม่มีสวัสดิการรองรับ และข้อตกลงที่ไม่ชัดเจนจากนายจ้าง พวกคนงานเลยรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ โดยกำหนดการทำงานวันละ 8 ชั่วโมง รวมถึงให้นายจ้างทบทวนสิทธิประโยชน์ด้านอื่น ที่ลูกจ้างควรได้รับตามความเหมาะสม จากการเรียกร้องของคนกลุ่มน้อยลุกลามกลายเป็นชุมนุมใหญ่ที่จัตุรัสเฮมาร์เก็ต มีการปะทะกันระหว่างคนงานและตำรวจทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย แต่การชุมนุมครั้งนี้กลับทำให้คนยกย่องว่าเป็นการต่อรองของขบวนการแรงงานกับรัฐที่สำเร็จ เพราะการประท้วงทำให้รัฐได้พิจารณาแล้วกำหนดให้วันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานสากล เป็นวันที่คนทำงานสามารถหยุดพักผ่อนได้ โดยไม่ถูกหักเงินหรือหักวันลา แล้วหลังจากนั้นหลายๆพื้นที่ก็เริ่มประท้วงกับรัฐ เพื่อเรียกร้องเกี่ยวกับการจ้างงานที่เป็นธรรม และสวัสดิการที่เหมาะสมในการทำงานมากขึ้น แล้วก็ตั้งปฏิทินของรัฐให้วันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันหยุด ซึ่งก็มีหลายประเทศที่ตั้งตาม หนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยอยู่ด้วยครับ 5. 1 มิถุนายน คศ 1938 superman ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน superman เป็นตัวการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ character สุดโดดเด่นด้วยชุดสีน้ำเงิน กางเกง และผ้าคลุมสีแดง กับสัญลักษณ์ตัว S ตรงอก เป็นผู้ชายแข็งแรงเกินคนทั่วไปที่พร้อมเข้าไปช่วยคนเดือดร้อนตลอดเวลา จุดขายตรงนี้เลยทำให้ superman เป็นขวัญใจของใครหลายคน และความนิยมนี้ก็ทำให้ superman ไปปรากฏตัวในหลายสื่อเยอะมาก เช่นภาพยนตร์ การ์ตูน และหนังสือการ์ตูนที่เป็นจุดเริ่มต้น โดย superman ปรากฏตัวครั้งแรกในนิตยสารแอคชั่นคอมิกส์ฉบับที่ 1 จำหน่ายวันที่ 1 มิถุนายน ปี 1938 โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับ superman ตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงการต่อสู้ครั้งแรกเพื่อช่วยคนรักอย่างลูอิสเลน แล้วก็ตัดจบลง แต่การปรากฏตัวครั้งนั้นก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก จน superman ถูกจัดอันดับว่าเป็นการ์ตูนฮีโร่สุดยิ่งใหญ่ในหนังสือการ์ตูนอเมริกา แล้วเริ่มขยายอิทธิพลครองใจใครหลายคนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน 6. 1 กรกฎาคม คศ 1921 วันก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน พรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และใหญ่เป็นอันดับ2ในโลก แต่ก่อนจะมีพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์หลายอย่างเกิดขึ้น ตั้งแต่เหตุการณ์การปฏิวัติปัญญาชนในวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 1919 ที่เกิดการชุมนุมประท้วงของนักศึกษาปัญญาชนที่ประตูเทียนอันเหมินโดยมีหลี่ต้าเจาบรรณารักษ์ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยปักกิ่งและเฉินตู่ซิ่วคณบดีคณะอักษรศาสตร์เป็นผู้สนับสนุนการประท้วงแต่ก็เจอแรงกดดันจากเหล่าอนุรักษ์นิยมจนเฉินตู่ซิ่วถูกคุมขังและออกจากการเป็นคณบดีในที่สุดแต่ในเดือนพฤษภาคมปี 1920 เฉินตู่ซิ่วก็จัดตั้งสมาคมศึกษามาร์กซิสต์ขึ้นและต่อมาในเดือนสิงหาคมก็จัดตั้งกองกำลังเยาวชนโซเชียลิสต์ซึ่งเป็นองค์กรต้นกำเนิดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและจากเหตุการณ์ประท้วงและโต้กลับทั้งหมดทำให้ปัญญาชนจีนจำนวนมากหมดศรัทธากับชาติตะวันตกทำให้อิทธิพลของลัทธิมาร์กซ์ได้รับการตอบสนองของประชาชนมากขึ้นทำให้กริกอรี วอยตินสกี้ผู้แทนองค์การคอมมิวนิสต์สากลสนใจและเดินทางมาหารือกับหลี่ต้าเจาที่เซี่ยงไฮ้เกี่ยวกับการตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 1921 การประชุมก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็เริ่มขึ้นและนั่นก็นับเป็นวันแรกของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ที่มากอำนาจที่สุดในประเทศจีน 7 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 เกิดเหตุเผาโรงเรียนพร้อมกัน 36 โรงเรียนในเขตภาคใต้ วันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 ในช่วงเวลา 01:45 มีเหตุวางเพลิงโรงเรียนพร้อมกัน 36 แห่งใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส แต่ในระยะเวลาไม่นานตำรวจก็สามารถจับกุมคนวางเพลิงรวมไปถึงแกนนำคนสำคัญของกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ในที่สุดแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ยังเป็นแผลในใจของเด็กหลายคนและผลกระทบที่ส่งผลต่อเด็กโดยตรงคือการขาดโอกาสทางการศึกษาจากเหตุการณ์เผาโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในตอนนั้น 8. 1 ตุลาคม คศ 1977 เปเล่ นักฟุตบอลชื่อดังลงเตะนัดสุดท้ายก่อนจะแขวนสตั๊ด เปเล่ นักฟุตบอลในตำนานที่เริ่มฝึกฟุตบอลที่เขารักตามริมถนนกับเพื่อนก่อนจะเข้าร่วมแข่งรายการเล็กๆของเมืองที่จัดโดยนายกเทศมนตรีของเมืองบารูโดยการแข่งขันครั้งนั้นเปเล่ก็เป็นคนยิงประตูได้เยอะที่สุดจนความสามารถของเปเล่และเพื่อนก็ไปเข้าตาวันเดอร์มาเดอบริโตนักเตะสูงสุดลีกของบราซิลและจากนั้นก็เป็นใบเบิกทางให้เปเล่ไปสู่เส้นทางนักฟุตบอลระดับโลกผลงานเด่นๆของเปเล่คือเตะให้ทีมชาติบราซิลชนะฟุตบอลโลก3ครั้งติดแล้วมีสถิติการทำประตูสูงสุดในประวัติศาสตร์ 1,000 กว่าประตูจากทุกรายการที่ลงแข่งก่อนจะมาถึงนัดสุดท้ายในวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1977 เป็นวันที่เปเล่ตัดสินใจปิดฉากอาชีพอันเป็นตำนานของเขาลง ด้วยการลงเล่นฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างทีมคอสมอสและทีมซานโตส การแข่งขันในครั้งนั้นตั๋วขายหมดก่อนการแข่ง 6 สัปดาห์ แล้วถ่ายทอดสดไปทั้งหมด 38 ประเทศ และมีนักข่าวมาทำข่าวถึง 650 คน ก่อนการแข่งขันเปเล่ขอให้ผู้ชมพูดว่ารักกับเขา 3 ครั้ง ก่อนจะลงเล่นครึ่งแรกให้กับทีมคอสโมและครึ่งหลังให้กับทีมซานโตส และจบการแข่งขันด้วยคะแนน 2-1 เป็นการปิดฉากที่สวยงามสำหรับนักฟุตบอลในตำนาน ที่ได้รับฉายาจากคนทั่วโลกว่าเป็นไข่มุกดำหรือราชาฟุตบอล